กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ Master Crab นั่นเองนะครับ และทั้งสามคนที่ยืนอยู่ตรงนี้คือกรรมการที่จะมาตัดสินอาหารนะครับผมนะ ส่วนผู้เข้าแข่งขันที่จะมาในรายการนี้ก็ประกอบไปด้วยแกซอมบี้ แล้วก็ skeleton Enderman แล้วก็ creeper นะครับ เอาละเราเสียเวลากันมาเยอะแล้วนะครับผมนะให้เวลาสิบนาทีเอาละครับ เริ่มทำอาหารได้เลยนะครับ ตอนนี้ โอ้ยนี่เลยใส่เนื้อเน่าใส่มันฝรั่งเน่าแล้วก็นี่ปลาทอดนี่แล้วก็ไปใส่ในเตาเนี่ย นี่ได้แล้วขอตั้งชื่อว่าซุปปลาเน่าแล้วกันนะฮ่าฮ่านี่แหละเขาบอกเลยว่ากินไปแล้วเนี่ยต้องรู้สึกดีเอ้ยอาหารแกเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยเด็ตอนอาหารฉันนี่นี่เรื่องนั้นนี่ใส่โกโก้น้ำตาลแล้วก็นี่ขาดไม่ได้ปลาเหมือนกัน นี่แล้วเราก็ไปใส่ในเตาอบนี่ แล้วนี่เราก็จะได้คุกกี้มานะ แล้วเนี่ยคุกกี้ตั้งชื่อว่าคุกกี้ปลาแล้วกันนะเฮ้ยของพวกแกเดี๋ยวไม่ได้เลือกเลยนี่ต้องของฉันนี่ถึงจะเด็ดนี่น้ำตาล นี่ไข่แล้วก็นี่ขนมปังโอ้ลืมเอานมมานั่นไม่เป็นไร ใส่ทีเอ็นทีเข้าไปแทนแล้วกันนะเฮ้ยไม่เป็นไรรสชาติน่าจะเหมือนเหมือนกันนะเดี๋ยวไปใส่ในเตาอบ นี่ได้มาแล้วเค้กนะนี่ นี่เขาตั้งชื่อว่าเค้กระเบิด ที เอ็น ที แล้วกันนะนี่เฮ้ยของพวกแกเนี่ยไม่ได้เลื่อนทั้งนั้นเลยต้องของฉันนี่ดูนะนี่รอแป๊บฉันขอวาร์ปไปก่อนละบายชเวบขอซื้อพายอันนึงนะครับ เอาอันที่อร่อยที่สุดด้วยชเวบวาร์ปกลับมาหืมเฮ้ยกรรมการเห็นหรือเปล่านะ เฮ้อเฮ้อไม่เห็นละเสร็จโจรละนี่เอาพายมาตั้นนี่เอ้ยเสร็จแล้วครับผมทำเสร็จแล้ว เออเอาเสร็จแล้วเหรอโอเคนั้นก็เอาให้กรรมการทั้งสามท่านตัดสินได้เลยนะ โอเคละโอเคเริ่มที่อาหารของซอมบี้ก่อนเลยแล้วกันนะ อืมอืมรสชาติก็อืมว้าวแต่ชิบหายเลยเอาไปศูนย์คะแนน แม่งเอาของเน่าๆมาทำเนี่ยนะ โอเคต่อไปก็อาหารของ skeleton นะครับผมเลยทำไมคุกกี้มันใหญ่จังเลยผมรอชิมหน่อยอืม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 อ่าไอ้นี่แล้วคุกกี้ปลาเนี่ยนะมึงคิดได้ไงเอามาทำเนี่ยนะว่ารสชาติแย่ชิบหายเลยต่อไปอาหารของ creeper นั่นนะครับผมนะ โอ้โห ดูแต่สภาพแล้วไอเด็กก็ไม่น่าจะรอดด้วยเหอะดูแต่สภาพแล้วพวกกูท้อนแต่แน่อืมอืมว้าไอ้สัสไอ้นี่ก็รสชาติคุยแต่ชิบหายเลยเอาทีทีมาทำเนี่ยนะ โอเคต่อไปคนสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือ Enderman นั่นเองนะครับ เอออาหารนี้น่าจะหน้าตาดีนะอืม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 รสชาติเออเออจานนี้ใช้ได้เลยเนี่ยอืมอร่อยมากเลยอืมเอาเอาผ่านเลยผ่านเลยจานนี้ผ่านเลยสิบคะแนนเลยร้อยคะแนนเลยนะ เอาละและเราก็ได้ผู้ชนะของรายการนี้แล้วนะครับผมนะ ซึ่งผู้ชนะไม่ใช่ใครเลยนั่นก็คือคุณ Enderman นั่นเองนะครับผมนะ เย้ฉันชนะแล้ว เอ้ยไอ้หนุ่ม เอ็งลืมตันทอนจากที่เอ็งซื้อพายไปนะเอ็งลืมตันทอนนะอ้าวชิบหายแล้วไงกู อือหือ ชัดเจนซอนทูมึนเอนเดอร์